สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เด็กๆพายพี่น้องหัวอีกแล้ว มื้อนี้น้องแมมกับบ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง สิลงหนอง
จะเบิ่งเลย ไฟลุกวาบๆอยู่เทิง
ฟ้าไฟพะลุกวาบๆอยู่
ว้าว เขาจะอีกยังวะ
จัก
ลองใกล้ๆนี่มันมีหยังก่อน
จะหัวอีหลี
พาเด็กๆมาสอนพี่น้อง
ห้ามบอกสอน ให้ยายตี
สิมีหยังเนาะ
มีหยังอยู่บ่ บ่แม่นละหัวมันก็ขึ้นเบิดแล้วบ่จ๊ะ
นี่ดอก อุ้ย อิหยังขาวๆ มีเลยค่ะ มีอิหยังอะนะ
ไข่ปิ้งหน่อย
มีแต่ไข่ปิ้ง
บ่แม่น
ก็แม่นนั่นแหละ
อันนั้นน้ำ
อันนั้นน้ำซื่อ
ไข่น้ำ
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 ไข่ปิ้ง
มา อีกบัดหนึ่งโค้งๆไปไกลๆ
ให้รีบไป
นี่
จอนขึ้นก็สูงนะ
เข้าย่านปีงดิ
ใครเป็นคนชวนมานะฮะ
แม่งเว้ย โอ้ย กูไปชวนจักดิ
วันบ่มีแนวกินแลงก็ต้องหาเลยเฮ้ย
ไอ้ดาวไปสอนน้อง
บ่ คิดว่ามันนั่นละหัวกับมันสิอันน่ะเบิดแล้ว มันสิเป็นโตนไปแล้ว
บ่เคยบ่ดิ
เพราะว่ามันเฮิงแล้วมันสิเป็นโตขึ้นโคกบ่เลยเด้
แม่สิไปสอนทางไหน ขุดมาขุดมา
พาเด็กๆมาสอน
พออันพอ โอเค
ไปสิไปสอนปลาซิวอยู่ห้วยหินลาดนะ
ไปปะ สอนบาดนีขึ้น แล้วก็ไปสอนหัวหินลาด สอนหลอกขึ้นไปเลย ถ้าว่ามันมี
โอ้ย
ถือเกิบเอลิท ไม่ใช่เกิบเอลิทนะ เออ ไปถือเกิบเอลิทเร็วๆ
พูดไม่ใช่พูดอะไรเขาขึ้นพูด สอนตากแดดพี่น้องเอ้ย กับบ่แดดปานใด 3-4 โมงแลง 4 โมงเนาะ ได้อยู่บ่เนาะ
โอ้ ใหญ่ๆนี่ก็เห็นว่ากันรอบๆรอบๆอยู่
เอากว้างๆดูค่ะ
กว้างๆแน่
บ่มี มีแต่ปลากระเดอ มีเรื่องนึง ขนาดปลากระเดอ
ใส่น้ำ
ใส่ เอามา เอามา ตุกน้ำ แม่น้ำสิถือนี่
โอ้ มันขุ่น เอาใส่ ใส่ ใส่
ข้าวเย็นไปเก็บ ไปสอนมันอยู่พู้นนะ หัวหินละนะ ไม่ใช่เป็นแก้ว มีปีนมันยังเนาะ
กะปูไปเด้อ เอามาตุกน้ำมาลิด มา มาตุกน้ำนะ สิถือนี่
สอนปลาซิวอยู่หิละดีกว่า
ถ้าสิถือ ถ้าถือกับพี่เพิ่ม
น้องอยู่พุ่นได้ใส่บ่มีบ่ดา
มื้อนั้นก็ไปหวกสี่ห้าโต
โอ้ย
ไม่ใช่ขอโทษ ปีนไงละ เอ้ย
บ่ทอน้องอันน้อยฮะ สะบ่จ๊ะ
จับมือดิ จ้ะ ให้ขัง กุ้งกว่าสิ ไปไหม
ไป ไปสอนนะปลาซิว นี่ลงไปนี่บ่มีบ่อันนั้นวังน้ำ ในแถวนี้
บ่มี ไผ่ยังวะ อุ้ย ไผ่คือขึ้นนะ
ไผ่ลูกบ่าวเขามาเฮ็ดอิหยัง
เขาอุดหนู
ไปถืออ่ะ
มานะเกิบนะ เหยียบน้ำ
แน่เอาเกิบให้พ่อลูก ไปพี่น้อง
ให้ไปถือแหวนมานำ
โอ้ย
แม่ทองคำนะ
<laughs> แม่ทองคำก็บ่ว่าแล้วเนาะพี่น้อง ไปสอนอยู่วังอีกวังหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็พาเด็กๆไปกินหมากหว้าเลยไป ติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปพี่น้องไปเบิ่ง
มันมาน
นะ สอนปลาซิวตัวมันใหญ่
ถือหัวลูกซะปก เริ่มสอนแล้วพี่น้องเอ้ย สอนตามลำห้วยนะจ๊ะ บ่มีดอก
อุ้ย มีกุ้งไหน
มีกุ้งบ่ วังนี้เฮาบ่ได้สอนจักเทื่อเนาะ ขึ้นเบิ่งดูค่ะ
มา มา
ไป หาไปเก็บ ไปตาเห็ดปวกสิออกพี่น้องเอ้ย
เลย สอนได้บ่พ่อคุณ
บ่ ถือไปเด้อ ไปสอนบอกมันมีปลา
อ้าว
ว่ามันเคยมี
อายุเกิด
ถือเกิบไปเด้อ เด้อ เด้อ
อ้าว ถือเกิบ
ถือเกิบให้นะ
เอามาของพ่อน่ะเนย แม่น้ำสิถือให้
เอาอยู่กับปูนี่
เอาแหละ
เกิบ
โตน่ะถือให้ เอาแม่มมา
กระปู กระปู
ปลากระปูมันคือไต่ออกได้ซะ
มีสองตัว
มีสองตัวบ่ ได้กระปูนำพี่น้องเอ้ย
สองตัว
ตำป่นกระปูยังดี
แรง เอานี่คมไปไหมนะ เอ้า
โอ้ย เนยสิลุยน้ำไปนำเขาบ่ลูก เออ โดยแต่ว่า ไปแล้วพวกพี่น้อง ไปเบิ่งหมากหว้า เฮาอยากกินหมากหว้านะเนย เลาะตามลำห้วย น้องหลีก็ยังเจ็บตาอยู่ กำลังถ่าผู้บ่าวเรา <laughs> โอ้ย มาสิว่าพี่น้อง กินหมากหว้า กินหมากหว้า หมากหว้าสุกแล้ว ป้าลุงเอ้ย เนยสุกจะบ่เนย ฮะ ใส่แซ่บบ่ โอ้ โอ้ สุกหลายอีหลีเนยว่ะ นี่ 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 หมากหนึ่ง ให้กินได้หมากหนึ่งนี่ นี่เนยบ่ทันได้นับ
ผลไม้บ้านนาบ่เนาะ
แซ่บแซ่บ
มา เอาหมากนี้ก่อน
กำพองตกลงมา ก้นขี้ทางแอกฮะ
อย่าลืมมาผูเด้อลี
กำพองมันดอกได้นะหั่นนะ ไม้นะ ไม้ดอกจะไปแค้น บ่ได้แม่นต้นมันเด้
วันนี้จะเอาลูกปลาดุกมาตัวใหญ่ละปานนี้
สอน ออกกว้างๆ ดีกว่า เอาไปตกน้ำเพิ่งมาได้บักพองอะฮะ กะปู
กะปูไปป่นอีกแล้ว
ใช้น้องแม่มยกขึ้นมาลูก เดี๋ยวกะปูใหญ่พี่น้อง
ถือเกิบ
กะปู
ถือเกิบเนี่ยบักอะ
เพิ่นเก็บยังไง
ดีเป็นใส่เกิบ
ไปออก
ถือเกิบกูไหน เอาไปเร็ว กูสอนเอาคองมาบัด
นี่ๆ เอาบักหว้านี่ฮะ
มันเตี้ย
มันสุกแล้วนะจ๊ะ
ดูดิ น้องเนยก็จนได้ขอเสือพี่น้องเอ้ย ป๊าด น้องหลีดไม่กินแน่ สองหมากพอ
ไม่ใช่ ไฟก็เปียกนะ ตัวใหญ่แล้วกัน
ติดตามไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ย เหลือกะปู กะปูสามโตเลย โอ้ย หน้าไผเท่านี้ดาว หน้าน้องแม่มันอยู่นี่ หมากแตงไก่ก็มีได้เนย ปูสุกอยู่ทางผม
เป็นคนบ่าวดิ
บักดุกมันเฮ็ดหยังกะไก่อยู่นี่ดาว
ขึ้นมาครับนะ
คือชุน ขึ้นชุนเลยเป็นได กระเทินเลย น้ำมันมาเลย ป้า ต้นนี้แฮงกะดกเนาะ บักหว้านะ ต้นตัวหนามทางยังบ่ทันสุก ป้า
กะปู กะปู
เฮ็ด เฮ็ด เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดไง
เบิ่ง เบิ่งให้ดาวเฮ็ด
ออกพอ
เอามือ เอามือก่อนลูก โอ้ย ย่านบ่ได้ฮุบมึงดู จ้า
มีปลาซิวน้อย
อุ้ย ลูกปลาค่อ
ฮะ
ลูกปลาค่อ
แม่นมีบ่จักดาว เอ้า คือได้มีตัวเดียว สักเขาสอนไปกินเหรอ
มันก็ลงมาแต่ตัวใหญ่
กุ้ง กุ้ง ฮะ น้องแมวสิไห้ แก้ว โด เธอว่าปิงจับเป็นสิไห้พี่น้องเอ้ย บอกว่าบ่แม่น บ่แม่น
โอ้ย
ใส่เลย
ยังเข้าใจอีกเลย <laughs> ขี้ดิน เด้พี่น้องก็ได้อยู่เด้ ยุบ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 เลย
โอ้ย แม่เอ้ย ปิงจับว่าซั่น กูละงงหัวปิงไว้ใส่
ถือมาดิ ถือมาแต่คุนะแม่ ปาไว้แล้วเกิบอลีดนะ ปาไว้นี้เกิบอลีดนะ
ปิงจับเอา
โอ้ย ปาไว้หัน
ไปน้ำกินอยู่
กินหยัง กินไหม
เฮาน่ะยะ มันเลิกได้ลิดได้นะลิด เลิกเลิกลิด
เมือกะตบทั้งส่งทั้งเสื้อเลย
เมือเล่นน้ำก่อน
ใช่ว่าอย่าเลย พี่น้อง เห็ดก้อนทั่งออกบัดนี้
เอา คือเป็นแนวนี้ เห็ดก้อนทั่ง
เห็ดก้อนทั่งวะ เห็ดบานค่ำหั้นเด้ดาว เจ้าข่อยเก็บเอาไก่แม่เอาไปแกงหั้นเด้ ข่อยนี่เคยกิน ปีกายนี่เด้ข่อยเก็บนะ บ่ดาวเพราะว่าบ่เคยกิน นี่พี่น้องทางนี้ ป๊าด หลอกหลอนอยู่
อันนั้นกูเห็ดปวก
เปิดออกดูเนย เอาใบไม้ขึ้นดูลูก แคบมาป้าลุงเบิ่งก่อน หาว่าบ่กิน หลอกหลอนอยู่ อ่ะ จับดูลิดนี่ ไม้ตัวนี้เลย นี่ นี่ ไม้นี่ เอาขึ้นสูงๆดู พี่น้อง สะออนบ่ ป๊าด หลอกหลอนอยู่เนี่ย เห็ดอันนั้น
พ่อเพิ่นเฮาเห็นได้จังกี้
นี่ มันกินได้เด้ดาว เอาอยู่
บ่เคยกิน
ข่อยนี่กินมาแล้วเลย เบิ่งดู บ่เคยกินว่าซั่น
เอาโลดเลยนะ ไม่ ต่อสู้เบิ่ง ต่อสู้ลง
เอาจักดอกสองดอก ไป
กินได้ดิครับ
ถ้าว่าบ่เอาพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยบ่เอาก็บ่เอา
แต่จัง คันกินได้จังมาเอา
มึงแน่ดอกหลอนอยู่ สะออน พู้นน่ะ เสียงขับหวยพี่น้องเอ้ย
ปลาดอกว่า
บักหว้านะ บักหว้ากะสุกไปนำ ตื้อออกกว้างๆ ยับออกกว้างๆ กว้างๆ กว้างๆ เออ ตั๋วกัน โอ้ ป๊าด เนยหว้าสุกกันนะเนย พี่น้องจ๋า หมากหว้าสุก เป็นตาแซ่บอีหลี
เอ้ย ทำไมหลิ้นอยู่นี่นะ ต้องหลิ้นอยู่เฮือน
พู้นน่ะ ได้บ่ อุ้ย ได้อยู่ได้พี่น้อง
ปลาซิว
สอนปลาซิว อุ้ย กุ้งก็มีได้ เรียกกินหมากหว้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหี่ยเบิดคือเก่า เห็นอะไร เอามือนั่นสอนเอา เออ อุ้ย นี่แหละหูมันนี่แล้ว ปัดลงด้วย
ฮ้อนซะเด้
ได้อยู่
ได้อยู่ได้เมื่อกี้นี่
มองนั้นเลิก
ไป
ไปเถอะจ้ะ
เอา เก็บไปพี่น้องเอ้ย
บักพอง
มีลิงหน่อย ต้นน้ำถามๆ เลยนี่
เมื่อจังเรียนเนี่ย รู้ดูหาหน้าเนี่ย ให้หมัดผมของเจ้าผมก่อน
โอ้ย เนยก็หาทานอยากหลิ้นเลย
หลิ้นโลกกูอยากหลิ้นว่ะ เนี่ยอยากหลิ้นเฮือน อยู่นี่ก็ได้ อยู่เฮือนกูให้หลิ้นคือเก่า
ปิงสิจับ ปิงสิจับ
ที่กูบ่อยากปิงจับ
ผู้เปื้อนเบิดแล้วคำพองนะ ผู้เป็นงัวอะไรปะนี่
โอ้ย บ่ต้องหลิ้นเด้อ คันเมือน่ะหลิ้นพวก มองนี่นะพ่อ
ระวังลุ่มอีกเด้อ ลุ่มลงไปนะ คือว่าเห็นนี่ พู้นทางลุ่มพู้น
เละๆ ทางเละกว่านี้นะ อันนี้
เบิดส่ำนี้ปะ
เอาอีกวันนึง พอได้เติม
ปรุงไว้
พอได้ให้อีแม่หมกแลง มันจะได้ต้องปรุงหรือเป็นแยงก็ได้
ก็ยังมีหลายอยู่ จ้า
ไปบุญนำเด้อ มื้อใดจะไปบุญ มื้อวันที่ 28 มื้อวันพฤหัส
เอาโลด เออ
หาสิเอามาสี
โอ้ย ถืกแยงเข้าวัดซะพองเอ้ย
บุญบ้านใดก็ลงเนาะ
มันบุญบ้านนะบ่
อย่าไล่กับปลาซิวกูก็ยัง
บุญนะบ่ยังว่า ไล่แล้ว ไล่แล้ว ยังจะตามเกิดไฟ วันที่ 28 ถ้าสิเอามาสู่ ขอเงินนำแม่ใหญ่มา
กูอ่ะ
ก็ดีหลายมากเลย ไม่ได้อะไร
บ่ได้บ่
ทางคือเกิดให้เด้อ
หมากหว้าพี่น้อง หว้าสุก กลับไปกลับมา ส่อนอยู่หนองเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ส่อนบัดสิมาฮอดแล้วเต้ น้องเนยขวมคุบาดนี้เหี่ยเบิด จบข่าวเลยพี่น้องเอ้ย เก็บผักกะนางเก็บเคิ่งเติบ ได้อยู่บ่ กุ้งบ่มีบัดนี้
บ่มีเด้อ มาแต่ไส
บ่ไผก็ไผไปเลยหลุดอยู่ แล้วมาเก็บผักขะแยงเลยล่ะ ผู้สาวมาแล้วคำพอง ไปนะแม่ เก็บผักขะแยงจากผู้สาวสนุดมาเลย
ไป พอละ
ไป
ไอ้หน้ามันดิหน้าเด้อ ไป ไปเลย
มาพลิกอันนี้ให้ก่อน มาพลิกแยงให้ก่อน
สบายดีป้าลุง
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง
ห้วยโมหารเชื่อแม่ อยากกินน้ำ